ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
นายกรัฐมนตรีเผยกองทัพเตรียมนำที่ดินของกองทัพแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินให้ประชาชนได้ทำกินจำนวน เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนที่ห้องประชุมชั้น สาม อาคารรื่นฤดีกองอำนวยการร่วมรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรส่วนกลางนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นประธานประชุมชี้แจงมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยได้มีนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บริหารกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเข้าร่วมนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าปัจจุบันบริบทด้านความมั่นคงมีความสลับซับซ้อนมีการเปลี่ยนแปลงหลากหลายรูปแบบและส่งผลกระทบในวงกว้างอย่างรวดเร็วซึ่งการแก้ไขปัญหาต้องมีการบูรณาการงานของส่วนราชการพลเรือนตำรวจทหารนอกเหนือจากการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วประเทศไทยวันนี้กำลังเผชิญวิกฤตความท้าทายที่สำคัญทั้งในเชิงเศรษฐกิจสังคมการเมืองภายในประเทศและต่างประเทศรัฐบาลชุดนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างความพร้อมและวางรากฐานเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับคนไทยทุกคนทั้งในปัจจุบันและอนาคตอย่างมั่นคงและในวันนี้ต้องสร้างความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนโดยนายกรัฐมนตรีขอให้กองทัพและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรช่วยเหลือประชาชนในช่วงของการเกิดภัยพิบัติโดยการระดมทรัพยากรเครื่องมือของกองทัพและส่วนราชการต่างๆเข้าสนับสนุนช่วยเหลือและป้องกันประชาชนยามเกิดภัยพิบัติร่วมกันพัฒนาประเทศสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนแก้ปัญหาสังคมที่ต้นเหตุแก้ความยากจนจากปัญหาที่ดินทำกินโดยการนำพื้นที่ของหน่วยที่เกินความจำเป็นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยเฉพาะการใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรการใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการสร้างรายได้ การสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจและการสร้างความเข้มแข็งด้านสังคมของประเทศด้านการดำเนินการนโยบายเรื่องของการนำที่ดินในการดูแลของกองทัพมาให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์นั้นนายกรัฐมนตรีได้กล่าวชื่นชมกองทัพที่ได้ดำเนินการเกิดผลเป็นรูปธรรมภายใต้ชื่อโครงการหนองวัวซอโมเดลซึ่งมีเนื้อที่รวม เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ไร่โดยกำหนดมอบถึงมือประชาชนในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่กองทัพได้มีบทบาทนำเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของประเทศด้วยการสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดสรรทรัพยากรถือเป็นการช่วยกระจายทรัพยากรและกระจายอำนาจการบริหารจัดการไปสู่ชุมชนเพื่อความมั่นคงในเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนชาวไทยทั้งนี้นายกรัฐมนตรีหวังให้กองทัพจะขยายผลการดำเนินการไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไปเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์มากยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช